สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำการ์ด LAN นะฮะ เป็นตัวการ์ด LAN 1G นะฮะ 1 จิกนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็น 4 พอร์ตด้วยนะครับผม 4 ช่องนะฮะ นี่นะครับ สามารถต่อสายแลนได้ 4 สาย 4 เส้นเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูหน้าตาด้านข้างนะ เสียบช่องการ์ดแปลงเล็กๆนะฮะ ไอช่องเล็กๆนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูแผงวงจรด้านล่างนะฮะ โอเค ตัวนี้จะเป็นขา ยาวปกตินะ แต่มีขาแบบขาแปลงสั้นให้ด้วยนะ เผื่อลูกค้าใช้เคสแบบเคสแนวนอนนะครับผม นี่นะครับ ก็มีแถมไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ประกันสินค้า 1 ปีเหมือนกันนะ ทางร้านสินค้าประกัน 1 ปีทุกรายการนะครับ ก็ท่านใดกำลังตามหาอยากจะขยายช่องทางการทำงานนะ <laughs> ใช้สายแลนทำงานนะ ออกไปหลายๆเครื่องนะนี่ออกไป 4 เครื่องได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เข้าไปกดดูสินค้ากันก่อนได้นะ หรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดปุ๊บสั่งซื้อได้ปั๊บเลยนะ จิ้มจ่ายจบได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คำอธิบายนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะการ์ด LAN 1G 4 port นะฮะการ์ด LAN 1G 4 port นะ เป็นตัว Realtek นะ RTL 8111H นะ ก็ไม่รู้หมายถึงอะไร <laughs> ก็เป็นรุ่นรหัสในการผลิตนะฮะชิปประมวลผลในการผลิตนะ Realtek นะครับผม ก็1จิกนะ 1,000 เมกเลยนะครับ 4 พอร์ตนะ 4 ช่องนะ ก็โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับฝากกดติดตามร้านค้าของ Workshop ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้สนุกกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ